เบิ่งราคาแตงโมแถวบ้านครับผม10 บาทนะครับนี่ แต่สุกดีหวานอยู่ครับ นี่5 บาท บักหุ่งพันธุ์หยังครับเนี่ยเขาเจ้าเอิ้น
ดำเนินแท้ค่ะ
ดำเนินแท้
ค่ะ
มีจักพันเขามาตำเลย
อันนี้กรอบสุดแล้วค่ะ
เอาสุดแล้ว
ค่ะขัดจันพันธุ์อื่นมันสิหยาบ มันสิเหนียว ถ้าเราเอาน้ำอันนี้ลงอีกอยู่ถ้าเราเอาน้ำสต๊อกลงอีก
ยังเดืออยู่ครับจังซี่ ครับมื้อนี้กินตำป่าครับผม มาครับพริกแห้งพริกสด
พอนะ
ครับ อากาศร้อนนะผมต้องกินแบบ พอดีพอดี ด้วยกระเทียม มาครั้งแรก แซ่บขนาดไหนครับผม เรามาขนาดนี้ยังเครื่องหมดนะครับนี่ตำปลาหมดเลยเด้ครับนี่ ก็เลยขอเป็นเส้นมาม่าครับผม
แต่เช้าๆหุ่น
ครับผม
ตำตื่นขึ้นมาก็ได้ขายโลด <laughs> เตรียมเครื่องเตรียมของกับบ่ทัน
ใคร อยากรู้ว่าแซ่บขนาดไหนต้องมาลองชิมครับผมแซ่บจริงครับผม ได้สูตร
เปรี้ยวหวานนี่บ่
ครับเอาเปรี้ยวหวานครับ สูตรปลาแดกมาทางใดครับ
ปรุงเองค่ะ <laughs> เอาหลายๆยี่ห้อมาปรุงแล้วก็
ปรุงเองเลย
นี่เองมิกเอง
น้ำมะขาม นี่ครับที่เด็ด ไอซิม จวก นี่กระบวย กลิ่นหอมมะนาวกระเทียมมากครับผม ถั่วฝักยาว ใส่บักหุ่งกรอบๆลงไปแล้วก็มีแครอทเพิ่มสีสันครับ วงบินเยอะจังหน่อย
เอาลูกชิ้นหมดหรือยัง
ยังค่ะ
สีเหลือง
จ้า
ไหนล่ะ
ยังค่ะ
ห้ามหันมานะ
<laughs> มา จีนอนเตี่ยนอนแต่การเกษตรครับ ตกข่าวมาอุดหนุนกัน หอมเปรี้ยวครับตอนนี้
ค่ะ
สุดยอด มาที่ลวกไว้
โอ้ยสุดปวดได้เนาะ
ครับผมพอดีมันแซ่แนะนำโดนโพดโอ้ยหยัง จังได้เลื่อนตืดปืด มาม่าลงไป คนๆกันเลยครับผม มา ตำป่าแต่ใส่เป็นเส้นมาม่าครับผม กินปลาแดกไหมสุดยอด ครับเสร็จเรียบร้อยสุดท้ายมีถั่วงอกข้างบนกรอบๆจักบาทครับเนี่ย
40ค่ะ
40 บาทนะครับผม อยู่ มันเห็นแต่ฐานยังเห็นซุ้มบางสี ถ่ายไปเลย สมความน่ากินครับผม ป่าเส้นมาม่านะครับนี่ แล้วก็สมผักเสียนผมบีบน้ำออกครับผม แต่เน้นๆเลย มองวัวหมกไข่ แต่เมื่อกี้มันมีผักแถมยางกรอบๆเลยแช่เย็นตลอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมหอน
ไป
จัดเลย ตำปลาหลังโรงเรียนครับผมร้านต้มเส้นหลังโรงเรียน แล้วก็มีหมกสมองแล้วก็สมผักเสียน
ข้าวเหนียวสุดยอด
เจ้าของพื้นที่เองได้ล่ะ
เจ้าของพื้นที่นอน
ครับขอบรรยากาศจู้เส้นในป่ากันนะ
คนอันนี้กัน
แฮมมีเมนูยังก่อนนะ
สัวไก่4 ชั่วโมง
เมื่อคืนนี่ต้มผ่อน4 ชั่วโมงนะครับผม ผ่านเดี๋ยวผมบริมา ครับจิ้มปลาแดกตำปลามันจะขนาดใด แจ่วมากเลยเดี๋ยวหวาน สุดยอด
สุดยอดด้วยกันนั่นนี่ก็ได้ แต่ว่าต้องสีก็ว่า
หวังว่าต้มไก่ เดี๋ยวผมจะนี่ซุปน้ำของอย่างนี้เลย
แต่ว่าฮอนปะ ต้มข้าวเดียว
อันนี้มันแมงวันใช่ครับ มันเป็นคือจังเผิงของเรื่องนี่
มันจ่ายค่าบ่
อยากไปบอกมาบนแล้วไตมา มันสิมาเฮ็ดทางเพิ่น
เห็นทางที่สมพักนี่ ออกไปอีกแล้ว
เอาอีหลีน ครับลองเบิ่งเคยซิมหรอร้านเนี่ย เคยแล้วไอ้ว่า
กินแต่ต้มเส้นเลยหลังค้างเดือนน่ะ
นะครับ สมองครับเพิ่นเนี่ยเป็นไงแจ๋วอีหลีห่วย วันนี้ต้มเส้นแซ่บอันนี้เพิ่นทั้งสุดยอดครับผม แซ่บงามมาขึ้น สมองมัน
ครับ
เป็นไง จะเอาว่า ลองมั้งครับผม
สมพักว่ะ
ต้อง
ให้การได้สมพัก
จุ่มน้ำจักหน่อย
ตัวขวดน้อย เข้ากัน
มันต่ำได้เสียบดีไม่ได้ย่องครับผม
โอ้
เอามาสดต้นคำเลย
ลองอยู่ โอ้
ผักกรอบ
ตรวจตอน
บอกไป หมูตอนครับผมเกิน เพื่อ แต่นั้นเราเปื่อยดอกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบิ่งกันเลย
มา ขนาด4 ชั่วโมงเอา3 ชั่วโมงครึ่งบริบริ
พระบาทชัวงูในการ ไปพักแพ้วพร้อม
อืม
แต่มื้อนี้ได้กันนี่แหละครับผม เหงื่อเริ่มมาละ บักฮุงเพิ่นกรอบดีอีหลีตามที่เพิ่นว่าอีหลีครับผม คันใส่ใจแล้วบักฮุงมาตำขายพร้อมนี่สุดยอด
ลื่นเล่นมา
แล้วผักดองเพิ่นยัง งามนะครับผมสดใส
ห่วย เป็นอะไรเสร็จเนี่ย
ถึงเขาพูดมันเบิดเล็บเบียร์มันถึงมา อ่ะนี่แทนเสียงใดกันครับเนี่ย ไอ้งอก กรอบๆ
อืม
อาหารป่าด้วยครับผม ร้องกับผมร้องมึง
เนี่ย
หมกสมอง
มองบ่ เคยกินบ่นอกเลย
ติดใจ เข้ากันสุดๆแล้วเนี่ย สีใหญ่ๆเลย
คืออย่างมันเปื่อยอะยังก็มันก็แข็งไหม
สุดยอดเลย
โอ้ อย่าว่าแต่เจ้าเหงื่อออกหลายข่อยก็คือกัน
เรื่องมันกินอยู่ข้างกวางไฟ บริษัทถอนแสงผมบอกเลยเบิ่งบ่ได้เลยผมตอนนี้ว่ามันอาบน้ำ
ยามดังไฟขึ้นมาดิถล่ม
เปลี่ยนหมองเลยอุ้ยเส้น ที่ต้องการครับผม หน้าต้องสั่ง2ห่อเลยให้เพิ่นตำ อันนี้สุดยอด อันนี้สั่งเอาแบบให้เบิ่งราคามาตรฐานเพิ่นพร้อม ปลาพิเศษ40 บาทครับผม ปลาก็ผวาไปขึ้น
อืม กินแล้วตัวน้ำเลย
สุดยอดมากแบบใจหายครับผมห่วย จานกินผู้เดียวมันบ่แซ่บกินแต่มาคงกินได้หลายคนเลย จับน้ำ สุดยอด
อืม
เอาจานมาอยู่มั้ง ชิมหัวหอยครับขีบบุขึ้นดอกหัวหอยมันเป็นหัวหน่อยแต่มัน เยอะมากเลยผมตักให้เบิ่ง หัวหอยล้วนๆนะครับเนี่ย
อืม จริงอ่ะ
เข็มย่อ เข้าตา
อืม
อาบได้ปะ เหงื่อไหลเหงื่อสวยได้ครับผม เบิ้งแฮมไปเบิ้งกันเลยเรื่องเเหงื่อ
โอ
โอ้โหด้วย
้
ยังดังไฟให้กันอยู่เมื่อกี้นี่ตาย
บ้านข่อยงานหลายแต่โจหลายข่อยงาน
โอ้ยยังว่านั่งบ่ได้อยู่มั้งครับ หนัดเหงื่อซอยใดครับผมขนาดดีตาแบบน้ำกับปุ่น เศร้าเสย เอาไหม กินตัวเสือแค่หัวร้อน
เหงื่อหลายเกิน
ยังว่าเดินละตะไลเว้ย ต้องเปลี่ยนหม่องกินที่เย็นที่สุดในหม่องนี้นะครับนี่มีหม่องนี้ละของอื่นก็กินบ่ได้ละผมว่า
บ็อกเซอร์ไอ้ปีมันเสร็จอยู่
ให้เดี๋ยวมีทาน้ำหม่องนี้เพิ่นครับผมในการ สมอง หอมๆผักอีตู
หมายหลายใช่ปะ
เยอะฮะ
คู่บ่
อาจจะ เพิ่นอาจจะปิดร้านครับเมื่อกี้เพิ่นว่าบ่มีอะไรตำปลาไปเลยครับ เอาเสร็จมาม่าแทนกันเลยครับ เลยตำให้ หมูยอ
จงเหงื่อออกหลายได้
เหงื่ออาบน้ำพอดี
กล้องเห็นบ่
บ่เห็นฟองมั่วเลย
บ้านเปิดเป็นบ้านเตาอบนะ ต้องกินในห้องแอร์ได้จ้ะ
เอาไปตั้งหลักออกมาใหม่ครับผม ตอนนี้เพิ่นพากันพักผ่อนเนี่ยตอนนี้ จะสิ ฟิตกันหัวแรงเดี๋ยวเบิ่ง
เฮ็ดเวียกมาเพิ่นไปไทยให้มา
บ่
นะ เมื่อยตัว
แซ่บๆครับผม ใส่หอดปูอัดพุ่นแล้วครับนี่ แทนปูทะเลบ่
เอาบ่ชิมหนังอยู่
ของแซ่บเพิ่นก็คือยำขาดบ่นะครับผม
ขาด เปื่อยอยู่
หนังไก่ตีแฮมบ่ แซ่บมาก ใช่ครับ มัน ไก่เขาเลยเขาตุ๋นได้ทั้งแซ่บเลยครับผม เนื้อมันหอมมัน
ถูกไหม3 ปีแล้วไก่
อายุหลายแบบนึง
ดูได้อยู่มัน6 ปีมั้ง7 ปี8 ปี
สุดยอดครับผม
แล้วแต่การดูแล
สมัยก่อนเขาจะไปเก็บไข่ในเหล่า ถูกได้สักออกไข่ขากิน ทุกมื้อนี้ เขาเป็นบ้าพ่อปีหา6 เดือนกับขาครับทุกมื้อ นะครับพอแล้วครับผมยิ้มแล้ว ความแสบเบิ่งออกเลยครับผม
อยู่อะ หอย
เป็นความเป็นจริงไปเลย ฮะหกสมองเลยความไผ่ แซ่บมากบอกเลย
ขนาด3 ชั่วโมงเนี่ย
แซ่บๆครับผม บะฮุงพันดีครับ จะบะฮุงดีดตาแบบเขาเป็นยศเลยครับผมน้ำมันก็เจ้าแสบเลยถ้าเป็นน้ำเหงื่อเขาซึมซับออกมาเลยเร็วครับ อาจจะเห็นเหงื่อหรอกครับผม แฮมแผงกับลูกแล้วครับ แซ่บเลยไม่อยากหยุดเลยครับกินไปเรื่อยนี่ แซ่บมาก
ครับ
เห็นไหม ไปครับฮอดเดี๋ยวเข้าบ้านครับสวัสดีครับ
ครับ
เตี๋ยว หายป่วยยังฮะ หายป่วยยังครับ ว่านี่ติบข้าวใครวะหายแล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้วอร่อยแล้วนะครับผม หมูเจียวหายแล้วเฮ้ย ไล่เมี่ยวกันไป ติบข้าวด้วย นอนแต่ใต้ท้องล้น เตะดอกเตะดอกเตะดอก เตะดอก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 กันเตะดอกกัน